ชื่อเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ กาลละครั้งหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ เขามีหน้าที่ดูแลฝูงแกะของหมู่บ้าน แต่เด็กชายรู้สึกเบื่อเพราะเขาทำสิ่งเดิมๆทุกวัน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเล่นสนุกด้วยการแกล้งโกหก วันหนึ่งเขายืนอยู่บนเนินเขาแล้วตะโกนดังๆว่า หมาป่า หมาป่ามาแล้ว ช่วยด้วย ชาวบ้านต่างตกใจและรีบวิ่งขึ้นไปบนเนินเขา แต่เมื่อพวกเขามาถึงกลับไม่มีหมาป่าอยู่ที่นั่น เด็กชายหัวเราะและพูดว่า ฮ่าฮ่า แค่ล้อเล่น ชาวบ้านโกรธแต่ไม่ได้พูดอะไรและกลับไป ไม่กี่วันต่อมาเด็กชายต้องการเล่นสนุกอีกครั้ง หมาป่า หมาป่ากำลังมาโจมตีฝูงแกะ ชาวบ้านรีบวิ่งขึ้นมาอีกครั้งแต่ก็ไม่มีหมาป่า เด็กชายหัวเราะอย่างสนุกสนาน และชาวบ้านก็ยิ่งโกรธมากขึ้น วันหนึ่งหมาป่าตัวจริงปรากฏขึ้น เด็กชายตกใจและร้องตะโกน หมาป่ามาจริงๆ ช่วยด้วย แต่คราวนี้ไม่มีใครมา ชาวบ้านไม่เชื่อเขา ในที่สุดหมาป่าก็จับแกะไปหมด เด็กชายเสียใจและตระหนักว่า ถ้าโกหกไม่มีใครเชื่อคุณ
ชื่อเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ กาลครั้งหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ เขามีหน้าที่ดูแลฝูงแกะของหมู่บ้าน แต่เด็กชายรู้สึกเบื่อ เพราะเขาทำสิ่งเดิมๆทุกวัน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจเล่นสนุกด้วยการแกล้งโกหก วันหนึ่งเขายืนอยู่บนเนินเขาแล้วตะโกนดังๆ ว่า หมาป่า หมาป่ามาแล้ว ช่วยด้วย ชาวบ้านต่างตกใจ และรีบวิ่งขึ้นไปบนเนินเขา แต่เมื่อพวกเขามาถึงกลับไม่มีหมาป่าอยู่ที่นั่น เด็กชายหัวเราะและพูดว่า ฮ่าฮ่า แค่ล้อเล่น ชาวบ้านโกรธแต่ไม่ได้พูดอะไรและกลับไป ไม่กี่วันต่อมา เด็กชายต้องการเล่นสนุกอีกครั้ง หมาป่า หมาป่ากำลังมาโจมตีฝูงแกะ ชาวบ้านรีบวิ่งขึ้นมาอีกครั้งแต่ก็ไม่มีหมาป่า เด็กชายหัวเราะอย่างสนุกสนาน และชาวบ้านก็ยิ่งโกรธมากขึ้น วันหนึ่งหมาป่าตัวจริงปรากฏขึ้น เด็กชายตกใจและร้องตะโกน หมาป่ามาจริงๆ ช่วยด้วย แต่คราวนี้ไม่มีใครมาชาวบ้านไม่เชื่อเขา ในที่สุดหมาป่าก็จับแกะไปหมด เด็กชายเสียใจและตระหนักว่า ถ้าโกหกไม่มีใครเชื่อคุณ